ออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือถูกคู่คนดูถูกใจคนใกล้คนไกลตอนนี้จดจ้องมองไปที่สองลำเรือกำลังจะโจงจำน้ำมากๆชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเฮโลสารพาพอไม่ให้มาเท่าไรใส่กันมาเต็มหน้าตักเลยทีเดียวเอาเลยครับน้ำทะลักแตกกระสันสั้นเส้นกระดอนกระเด็นไปทั่วทิศทั่วแดนเลยทีเดียวมาดูสิว่าพระสุนทรหรือว่าเทพพระสุนทรลงน้ำแดงวันนี้เจอใครไม่เจอดันมาเจอกับเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าพี่น้องจากร้อยเจ็ดเจ็ดยันนะมาดูสิว่าใครที่เที่ยวนี้ใครจะเป็นใคร
จะหนีไม่หนีไม่ได้สนแล้วแม่โขแสงถาประกิจจากพี่น้องบ้านไผ่บึงนครแปรธรรมเนียมแม่ธรรมเนียมเริ่มเทียมแหลมเริ่มเบียดนี่เริ่มเบียดนี่แม่ธรรมเนียมเริ่มเบียดนี่ว่ายังไงว่ายังไงพอเทพพระสุนทรเทพพระสุนทรเริ่มเบียดจีเริ่มเบียดจี
ไปใส่
สุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย